วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับมูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับทั้งหมด สอง รายการเนาะรวมเป็น สองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวจะทำการเติมเงินนะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ให้ดูนะครับว่าวิธีการเติมเนี่ยเติมแบบไหนอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยทำเงินฟรีได้ทั้ง Android iOS นะครับใครสนใจอยากจะลองทำเงินดูดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวจะทำการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet ให้ดูจำนวน สอง รายการเนาะรายการละ หนึ่งร้อย บาททำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครสนใจดูได้ในคลิปเลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ iOS เนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือก่อนนะว่ามีขึ้นให้เราดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า iOS เนี่ยยังเป็นชื่อเดิมหรือเปล่าเนาะลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับ Android นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้า iOS นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้แล้วยังไม่ขึ้นนะครับลองกดลิงก์ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมได้ทำคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบรายละเอียดวิธีการสมัครไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการขอแสดงความยินดีนะครับในการซื้อบัตรกำนัลของที่เราของรางวัลที่เราแลกไปนะ Truemoney Wallet นะครับก็ได้ทำการแลกไปแล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีสามเมนูด้านบนนะครับเมนูที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับรับได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนทำอย่างไรนะครับตรงนี้จะมีรหัสอ้างอิงหรือว่ารหัสแนะนำของเราเราสามารถกดแบ่งปันตรงนี้ในการแชร์หรือว่าในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับตรงด้านล่างตรงนี้จะมีในส่วนของ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนมาเราสามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยสำหรับ หมื่น คะแนนนะครับเขาก็จะรวมให้เราตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนทั้งหมดจะรวมให้เราตรงด้านล่างตรงนี้เลยครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการซื้อบัตรกำนัลนะครับหรือว่าการแลกของรางวัล Truemoney Wallet นะหนึ่งร้อย บาทนะครับในการแลกคุณจะแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับทำได้ไม่จำกัดในการแลกเงินครับคะแนนที่ใช้ในการแลกเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกครั้งเนาะบางครั้งก็ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน หรือว่า สี่หมื่นแปดพัน นะครับตอนนี้เป็น สี่หมื่นแปดพัน นะครับวิธีการแลกเนี่ยก็กดตรงลูกศรนะครับแล้วก็ใส่อีเมลในการแลกเงินได้เลยนะจากนั้นเนี่ยก็กดซื้อนะครับอันนี้ผมกดแลกให้ดูนะกดซื้อได้เลยพอเรากดซื้อเสร็จเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นรายการที่ผมแลกไว้นะสองรายการนะครับได้รับเรียบร้อยแล้วนะต่อมานะครับเมื่อเราได้รับการตรวจสอบยอดเงินนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้าเช็คในส่วนของอีเมลของเรานะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีเมลที่เราได้รับของรางวัลมานะมันจะชื่อแบบนี้เลยนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี ลิงก์รหัสโค้ดด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้เรากดเข้าไปเติมเงินตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีลิงก์อยู่นะครับนี่ครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ในการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการเติมเงินเนี่ยเราก็ใส่เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องได้เลยนะครับก็เติมไปทั้งสองรายการเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการเติมไปจำนวนสองร้อยบาทนะครับได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอรู้อยู่แล้วเนาะว่าวิธีการใช้งานเนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยก็คือให้เราทำในส่วนของโครงการนะครับหรือว่าการทำแบบสำรวจตรงนี้ในการรับคะแนนนะการทำแบบสำรวจนะครับก็เป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยจากการทำแบบโครงการนะครับโครงการเนี่ยเราจะได้รับครั้งละยี่สิบห้าคะแนนการตอบโครงการเนี่ยทำง่ายที่สุดนะครับให้เราเลือกรูปผลไม้นะครับก็ให้เราเลือกแล้วก็กดส่งได้เลยยี่สิบห้าคะแนนบวกแบบนี้เลยนะโครงการผลไม้อันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับเราก็เขียนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับไม่ต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้มีชื่อว่ากล้วยเราก็เขียนลงไปนะครับก็จะได้รับยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้โครงการสัตว์นะครับเราก็ถ่ายรูปลงไปเนาะหรือว่าอัปโหลดรูปภาพนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปโหลดนะครับโดยการถ่ายรูปผลไม้หรือว่าอะไรต่างๆลงไปได้เลยอันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับรถนะครับรถยนต์ก็เขียนไปเลยรถยนต์ไม่ต้องเต็มก็ได้นะจะได้รับยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้นะครับโครงการสัตว์นะครับก็เลือกแล้วก็กดส่งนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการทำในส่วนของตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามได้เลยการทำแบบสำรวจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลได้เลยเนาะในการทำตอบให้ผ่านถึงจะได้รับคะแนนจำนวนเต็มนะครับในการทำนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ สี่หมื่น คะแนนนะครับ แปดพันห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะครับเราก็สามารถกดตรงลูกศรเข้าไปทำได้เลยนะครับวิธีการเล่นของแอปนี้เนี่ยไม่ยากนะครับแต่เราต้องใช้ความพยายามในการทำนิดหนึ่งนะครับยอดเงินที่ถอนไปเนี่ยก็ยังได้รับเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ iOS เนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือก่อนนะว่ามีขึ้นให้เราดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า iOS เนี่ยยังเป็นชื่อเดิมหรือเปล่าเนาะลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับ Android นะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้า iOS นะครับพิมพ์ชื่อตามนี้แล้วยังไม่ขึ้นนะครับลองกดลิงก์ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมได้ทำคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบรายละเอียดวิธีการสมัครไว้ให้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นการขอแสดงความยินดีนะครับในการซื้อบัตรกำนัลของที่เราของรางวัลที่เราแลกไปนะ Truemoney Wallet นะครับก็ได้ทำการแลกไปแล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีสามเมนูด้านบนนะครับเมนูที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับรับได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนทำอย่างไรนะครับตรงนี้จะมีรหัสอ้างอิงหรือว่ารหัสแนะนำของเราเราสามารถกดแบ่งปันตรงนี้ในการแชร์หรือว่าในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของ สองหมื่นหนึ่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนมาเราสามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยสำหรับ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับเขาก็จะรวมให้เราตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนทั้งหมดจะรวมให้เราตรงด้านล่างตรงนี้เลยครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการซื้อบัตรกำนัลนะครับหรือว่าการแลกของรางวัล True Money Wallet นะหนึ่งร้อยบาทนะครับในการแลกคุณจะแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับทำได้ไม่จำกัดในการแลกเงินครับคะแนนที่ใช้ในการแลกเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกครั้งเนาะบางครั้งก็ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน หรือว่า สี่หมื่นแปดพัน นะครับตอนนี้เป็น สี่หมื่นแปดพัน นะครับวิธีการแลกเนี่ยก็กดตรงลูกศรนะครับแล้วก็ใส่อีเมลในการแลกเงินได้เลยนะจากนั้นเนี่ยก็กดซื้อนะครับอันนี้ผมกดแลกให้ดูนะกดซื้อได้เลยพอเรากดซื้อเสร็จเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นรายการที่ผมแลกไว้นะสองรายการนะครับได้รับเรียบร้อยแล้วนะต่อมานะครับเมื่อเราได้รับการตรวจสอบยอดเงินนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้าเช็คในส่วนของอีเมลของเรานะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีเมลที่เราได้รับของรางวัลมานะมันจะชื่อแบบนี้เลยนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีลิงก์รหัสโค้ดด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้เรากดเข้าไปเติมเงินตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีลิงก์อยู่นะครับนี่ครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ในการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับอ่าโอเคนะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการเติมเงินเนี่ยเราก็ใส่เบอร์ Wallet ทั้งสองช่องได้เลยนะครับก็เติมไปทั้งสองรายการเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการเติมไปจำนวนสองร้อยบาทนะครับได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอรู้อยู่แล้วเนาะว่าวิธีการใช้งานเนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยก็คือให้เราทำในส่วนของโครงการนะครับหรือว่าการทำแบบสำรวจตรงนี้ในการรับคะแนนนะการทำแบบสำรวจนะครับก็เป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยจากการทำแบบโครงการนะครับโครงการเนี่ยเราจะได้รับครั้งละ ยี่สิบห้า คะแนนการตอบโครงการเนี่ยทำง่ายที่สุดนะครับให้เราเลือกรูปผลไม้นะครับก็ให้เราเลือกแล้วก็กดส่งได้เลย ยี่สิบห้า คะแนนบวกแบบนี้เลยนะโครงการผลไม้อันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับเราก็เขียนเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับไม่ต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้มีชื่อว่ากล้วยเราก็เขียนลงไปนะครับก็จะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนแบบนี้โครงการสัตว์นะครับเราก็ถ่ายรูปลงไปเนาะหรือว่าอัปโหลดรูปภาพนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปโหลดนะครับโดยการถ่ายรูปผลไม้หรือว่าอะไรต่างๆลงไปได้เลยอันนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับรถนะครับรถยนต์ก็เขียนไปเลยรถยนต์ไม่ต้องเต็มก็ได้นะจะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนแบบนี้นะครับโครงการสัตว์นะครับก็เลือกแล้วก็กดส่งนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการทำในส่วนของตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามได้เลยการทำแบบสำรวจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลได้เลยเนาะในการทำตอบให้ผ่านถึงจะได้รับคะแนนจำนวนเต็มนะครับในการทำนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ สี่หมื่น คะแนนนะครับ แปดพันห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะครับเราก็สามารถกดตรงลูกศรเข้าไปทำได้เลยนะครับวิธีการเล่นของแอปนี้เนี่ยไม่ยากนะครับแต่เราต้องใช้ความพยายามในการทำนิดหนึ่งนะครับยอดเงินที่ถอนไปเนี่ยก็ยังได้รับเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ